ตอนผมลงทุนใหม่ๆนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นในการอ่านงบการเงินแรกๆเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยกำไรสะสมเนี่ยมันคือเงินสดไหมนะครับเคยไปเจอบางบริษัทเนี่ยที่มีกำไรสะสมเยอะๆนะครับเราก็อาจจะรู้สึกเอ้ย น่าสนใจลงทุนไหมเขาจะมีเงินเยอะไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันดีกว่าว่ากำไรสะสมเป็นเงินสดหรือไม่นั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผม Mr.LikeStock นั่นเองนะครับผู้เขียนหนังสืออ่านงบการเงินขายดี2เล่มนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องของคำถามนะครับความเข้าใจผิดในการที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินเป็นคำถามที่ยอดฮิตเลยนะฮะคือคำถามว่ากำไรสะสมนั้นนะมันคือเงินสดหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับหากชอบช่องนี้นะครับฝากกด Subscribe นะครับหรือฝากกดไลค์ด้วยอ้อนิดนึงนะครับในคำอธิบายนะเลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับมันก็จะมีของขวัญแถมให้พี่ๆด้วยนะครับก็ของขวัญชิ้นที่1นะครับ จะเป็น list รายชื่อหุ้นนะครับว่าทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับเป็น e-book นะครับรวมทั้งหมด800ตัวนะครับให้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับของขวัญชิ้น2ก็คือรีวิวหุ้นน่าสนใจในไตรมาส2นั่นเองก็เป็น e-book เช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคนะฮะก็มาสู่คำถามสำคัญเลยนะครับก็คือว่า กำไรสะสมนั้นเป็นเงินสดหรือไม่นั่นเองนะหลายๆท่านมีใครเคยเข้าใจไหมฮะว่ากำไรสะสมคือเงินสดนะครับถ้าใครเคย คิดว่ามันคือเงินสดเนี่ยช่วยกดคำว่าช่วยลองพิมพ์คำว่าเคยไหมผมหน่อยนะผมได้รู้ว่ากำไรสะสมที่พี่เคยนึกถึงเนี่ยมันคือเงินสดนะครับ โอเคนะอันนี้คือเดี๋ยวว่า เอาเป็นว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยรู้สึกว่ามันคือเงินสดตอนผมลงทุนใหม่ๆนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นในการอ่านงบการเงินแรกๆเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยกำไรสะสมเนี่ยมันคือเงินสดไหมนะครับเคยไปเจอบางบริษัทเนี่ยที่มีกำไรสะสมเยอะๆนะครับเราก็อาจจะรู้สึกเอ้ย น่าสนใจลงทุนไหมเขาจะมีเงินเยอะไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันดีกว่าว่ากำไรสะสมเป็นเงินสดหรือไม่นั่นเองนะครับ เอาล่ะก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องงบสมการบัญชีงบการเงินง่ายๆก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มหาปากกาแป๊บนึง โอเคนะครับ นี้ผมก็ไป หา flip chart มาใช้นะครับเพื่ออธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าใครชอบวิธีการอธิบายแบบนี้เนี่ยช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับได้เลยครับพี่คุณสมบูรณ์บอกว่าตามดูย้อนหลังใน YouTube นะครับใช่แล้วครับขอบคุณมากครับเพราะว่าปกติผมก็จะอัดคลิปดึกๆเนี่ยแหละฮะ โอเคนะครับก็สำหรับท่านที่รับชมใน YouTube นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะเพราะว่าผมอุตส่าห์ไปลงทุนซื้อ flip chart นี้มาเลยนะฮะไอตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่าเฮ้ยราคามันไม่ได้ถูกเลยนะตอนแรกผมนึกว่าไปซื้อมานึกว่ามันจะถูกแล้วจริงๆแล้วโอ้โหแพงใช้ได้เลยนะครับ นะครับให้เดาแล้วกันว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับใครที่แบบรับชมอยู่ช่วยลองคอมเมนต์มานิดนึงนะครับหลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้ซื้อนะถ้าเคยซื้อเนี่ยจะพอทราบว่าราคาเท่าไหร่นะลองเดาๆมาก็ได้ว่าราคาเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาเข้าใจคำว่าในงบดุลก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้กำไรสะสมของเราเนี่ยมันอยู่ในงบดุลนั่นเองนะครับงบดุลเนี่ยมันจะมีสมการง่ายๆก็คือสินทรัพย์ อุตส่าห์ใช้ Flipboard แล้วแต่ลายมือผมไม่สวยนะครับต้องขออภัยด้วยเท่ากับหนี้นะครับบวกทุนนั่นเองนะครับสินทรัพย์เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวนะครับก็ตัวหนึ่งก็จะมีในนั้นก็จะมีเงินสดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง นะครับสินทรัพย์ของเราก็จะมีเงินสดนั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรอะ ลูกหนี้ นะครับ ลูกหนี้การค้านะครับแล้วก็ สินค้าคงเหลือใช่นะครับสินค้าคงเหลือ แล้วก็มี พวกสินทรัพย์หมุนเวียนพวกนี้นะครับก็เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับถัดมามันก็จะเป็นพวกสินทรัพย์ถาวรเช่น ที่ดิน อาคารนะครับ และอุปกรณ์นะครับผมเขียนแค่นี้แล้วกันนะครับอันนี้คือฝั่งของสินทรัพย์นั่นเองนะฮะถัดมานะครับ ฝั่งหนี้สินนะก็คือการที่เราไปกู้ยืมหนี้ใครมานั่นเองนะครับก็คือ2ฝั่งเนี้ยนะครับก็สินทรัพย์แล้วก็หนี้สินบวกทุนอ่ะเรามาดูฝั่งทุนกันเลยดีกว่าฝั่งทุนเนี่ยก็จะมีทุนจดทะเบียน นะทุนจดทะเบียนนะครับแล้วก็จะมีพวกกำไรสะสมอันนี้แหละประเด็น เนี่ยครับประเด็นคือกำไรสะสมของเราเนี่ยแหละครับว่ามันคือเงินสดไหมนะครับขออนุญาตหยิบปากกาแป๊บนึงนะฮะไอ้ตรงนี้ฮะ เวลาเราไปดูงบนะครับจะเจอหลายๆบริษัทนะครับที่มีกำไรสะสมเยอะนะแต่ต้องบอกก่อนว่ากำไรสะสมเนี่ยย้ำๆเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เงินสดเสมอไปนะครับคำถามคือกำไรสะสมมันเกิดจากตอนไหนนะกำไรสะสมเนี่ยมันเกิดจากตอนที่ว่ากิจการเนี่ยมีทำธุรกิจไปเรื่อยๆแล้วมีกำไรใช่ก็คือมันจะมีงบหนึ่งก็คืองบกำไรขาดทุนนะเดี๋ยวแบ่งเส้นก่อนนะก็จะมีงบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ชื่อ งบ PL นะครับ ก็คืองบกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับงบกำไรขาดทุนนะครับไอ้งบนี้เนี่ยมันก็มี2ตัวง่ายๆรายได้หักค่าใช้จ่ายก็เหลือเป็นกำไรนั่นเองนะครับแล้วพอมันก็มี2ตัวนะครับ ใช้สีนี้ดีกว่านะครับ ก็จะมีรายได้ ลบ ค่าใช้จ่ายนะครับขอเขียนสั้นๆว่าคชจ.แล้วกันมันก็เหลือคือกำไร โอเคนะครับอย่าลืมนะไอ้กำไรตรงนี้นะครับมันก็จะไปรวม นะครับอยู่ในกำไรสะสมใช่มันจะไปรวมอยู่ในกำไรสะสมนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เวลาธุรกิจมีทำธุรกิจแล้วเนี่ยพอมีกำไรนะครับมันก็จะไปรวมในกำไรสะสมแต่อย่าลืมนะไอ้กำไรที่บริษัททำได้เนี่ยมันมีกำไรที่ทั้งเป็นตัวเงินแล้วก็ยังไม่เป็นตัวเงินซึ่งไอ้กำไรที่ยังไม่ได้เป็นตัวเงินเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำธุรกิจแล้วยังขายของไปแล้วนะแต่ยังได้เป็นลูกหนี้การค้าพวกนี้ก็ยังไม่ได้เป็นตัวเงินอยากรู้ว่ากิจการเนี่ยทำกำไรได้เป็นตัวเงินเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ต้องไปดูในงบ กระแสเงินสดนั่นเองนะครับต้องไปดูงบกระแสเงินสดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับคราวนี้เราในแง่ของปกติก่อนก็คือว่ากิจการเนี่ยทำรายได้เสร็จปุ๊บหักค่าใช้จ่ายก็เหลือกำไรพอเราปิดงวด เสร็จเนี่ยไอ้กำไรตรงนี้มันก็ต้องไปลงในกำไรสะสม โอเคถูกต้องไหมนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือการทำให้เวลาบริษัทมีกำไรนะครับทำให้กำไรสะสมโตขึ้น แต่คราวนี้ในแง่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยกิจการเนี่ยอาจจะได้เงินสดเข้ามาแล้วก็ได้หรือได้เป็นลูกหนี้การค้าก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้อยู่ใน2ตัวนี้ นะครับอยู่ใน2ตัวนี้นะครับ คราวนี้ บางครั้งนะกำไรสะสมที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เงินสดเพราะอะไรเพราะว่าในการทำธุรกิจเนี่ยเงินสดเนี่ยมันสามารถกระจายไปเป็นสินค้าคงเหลือก็ได้ กระจายไปเป็นในที่ดินอาคารอุปกรณ์ก็ได้พูดง่ายคือว่าเอาเงินเนี่ยนะครับไปลงทุนในที่ดินอาคารอุปกรณ์พูดง่ายคือไปซื้อเครื่องจักรหรือไปซื้อสินค้าคงเหลือหรือไปจ่ายเงินเจ้าหนี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าไอ้ที่เราเห็นกำไรสะสมเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นเงินสดเสมอไปนะครับกำไรสะสมเนี่ยบอกเลยย้ำๆเลยว่ามันไม่ใช่เงินสดนะอันนี้ต้องให้เข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่เงินสด ดังนั้นเนี่ยคือว่าไอ้เงินสดที่กิจการได้มาแล้วเนี่ยมันอาจจะละลายไปอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์อื่นๆไปแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยในการทำธุรกิจมันก็ง่ายอะเหมือนเราได้ตังมาเราทำธุรกิจเราได้เงินมาเนี่ยเราก็เอาเงินไปลงทุนนั่นนู่นนี่ แต่ไอ้คำว่ากำไรสะสมของเราเนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับ ไอ้กำไรสะสมของเราเนี่ยมันจะลดลงได้ก็มีอยู่2เคส นะอันที่1นะครับพอเดาได้ไหมว่าลดลงจากอะไรบ้างนะครับอันที่1เนี่ยที่ทำให้กำไรสะสมลดลงเนี่ยเกิดจากที่ว่าจ่ายปันผลใช่พอจ่ายปันผลออกไปเนี่ยทุกๆปีบริษัทจ่ายปันผลเนี่ยก็ต้องดูจากกำไรสะสมนะครับก็จ่ายปันผลออกไปนะครับอีกเคสหนึ่งก็เจอบ่อยหน่อยก็คือการที่บริษัทขาดทุน การที่ขาดทุนเนี่ยทำให้กำไรสะสมลดลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าแล้วทำไมกำไรสะสมถึงไม่ใช่เงินสด คำตอบก็คือว่านะครับพอเรากิจการเนี่ยมีเงินสดทำธุรกิจไปเรื่อยๆมีเงินสดเนี่ยไอ้เงินสดตรงเนี้ยมันก็ถูกกระจายไปอยู่ในรูปของสินทรัพย์อื่นๆเหมือนเราก็เช่นเดียวกันนะเราทำธุรกิจเราทำงานเนี่ยนะครับเราได้เงินสดมานะครับคือเราทำธุรกิจเนี่ยเราได้กำไรมาได้เงินสดเราก็ได้มาเหมือนกันไอ้เงินสดตรงเนี้ยเราก็ไปลงทุนอย่างอื่นไปใช้จ่ายไปทำนั่นนู่นนี่นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้แปลว่ากำไรสะสมเยอะไม่ได้แปลว่าเงินสดเยอะนั่นเองนะครับเป็นคำถามที่หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยสงสัยมานะครับซึ่งผมเองเนี่ยในตอนแรกเนี่ยก็เคยสงสัยมาเหมือนกันว่าเอ้ยกำไรสะสมเนี่ยคือเงินสดไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับ แล้ววิธีการก็อยากรู้ว่าแล้วกิจการเนี่ยมีเงินสดเท่าไหร่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเวลาอยากรู้เงินสดเท่าไหร่เนี่ยไปเปิดงบดุลดู นะครับหรือมันชื่อใหม่ชื่อว่างบแสดงฐานะการเงินนะครับไปเปิดงบดุลดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปดูฝั่งสินทรัพย์มันก็จะมีคำว่าเงินสดอยู่ชัดๆเลยนะครับอยู่ชัดๆเลยว่าคือเงินสด แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บรรทัดเงินสดเท่านั้นนะมันก็ต้องบวกตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าเงินลงทุนระยะสั้นไปถึงจุดนิ่งๆเงินลงทุนนะครับ ระยะสั้น โอเคนะครับก็คือว่าเวลาที่กิจการมีเงินเหลือเยอะนะครับซึ่งเราก็รู้แล้วว่าไปฝากเงินเนี่ยนะไปฝากธนาคารมันก็ได้นิดเดียวนะครับก็เลยเอาเงินเนี่ยบางส่วนไปลงทุนระยะสั้นซึ่งการลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราต้องไปอ่านหมายเหตุประกอบงบการเงินอีกทีนึงซึ่งในหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยเขาก็จะบอกให้นะครับว่าไอ้ที่เอาไปลงทุนเนี่ยลงทุนอะไรหน้าที่ของนักลงทุนของเราก็คือว่าเราไปดูความเสี่ยงสิว่าเขาลงทุนอะไรบ้างเช่นถ้าเกิดว่าไปลงทุนฝากประจำ การลงทุนฝากประจำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินลงทุนระยะสั้นนะครับ นะเงินฝากประจำกองทุนพันธบัตรนะกองทุนตราสารหนี้พวกนี้ความเสี่ยงจะน้อยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไปลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงไม่มากหรือความเสี่ยงน้อยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดไปลงหุ้นอันนี้ก็เริ่มมีความเสี่ยงนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะครับดังนั้นก็คือว่าอยากรู้ว่าบริษัทเนี่ยมีเงินมากหรือน้อยณปัจจุบันนะครับให้ไปดูงบดุลดูฝั่งสินทรัพย์แล้วก็ดู2บรรทัดนี้คือเงินสด แล้วก็เงินลงทุนระยะสั้นมี2ตัวนะครับ โอเคนะครับส่วนกำไรสะสมอันนี้นะครับย้ำๆเลยนะครับกำไรสะสมเนี่ยนะครับ ไม่เท่ากับเงินสดนั่นเองนะครับ กำไรสะสมไม่เท่ากับเงินสดนั่นเองนะครับหลายท่านบอกก็กำลังสงสัยว่าผมซื้อ flip chart มาแต่ลายมือห่วยมากนะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะครับ โอเคนะก็พยายามฟังที่ผมอธิบายแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นการลองใช้ครั้งแรกนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงบ้างชอบแบบที่เป็นอันนี้ลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับชอบแบบที่เป็นสไลด์หน้าจอคอมมาเปิดและอธิบายหรือว่าจะชอบแบบเขียนไปด้วยแบบจริงๆเขียนจริงๆอย่างนี้ไปเลยแบบ flip chart ไปเลยอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าชอบประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีหลายท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะครับ โอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยเดี๋ยวผมอยากเช็คแป๊บนึงนะถ้าไม่มีแล้วผมจะได้ลองปิดไลฟ์นั่นเองนะครับ อ้อหรือว่าหากสนใจนะครับวิธีการลงทุนหุ้นนะครับฉบับมือใหม่เลยแนว VI เนี่ยนะครับสามารถที่จะทักติดต่อมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีคอร์สนะครับคอร์สหุ้น VI นะอันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะครับก็คือปูพื้นฐานในการลงทุนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มีเนื้อหาสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านงบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้นเศรษฐศาสตร์การลงทุนการเลือกหุ้นแล้วก็จิตวิทยาการลงทุนอันนี้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับมีทั้งหมดอยู่9 บทเรียนนะครับแล้วก็มีทั้งหมด75 คลิปใช้เวลาดูเนี่ยก็ประมาณ4 วันเป็นแบบ Online แล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่ารับชมได้ตลอดนะครับไม่มีวันหมดอายุสามารถทักมาในไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค อาจารย์พืชบอกชอบเขียนครับผมบอกว่าอาจารย์พืชเนี่ย ไปซื้อมาเลยฮะนะไปซื้อมาครับ B2S มีขายฮะไปซื้อมาเลยครับโอเคบอกเลยว่าเริ่มมัน นะตอนแรกก็ใช้ในคอมมันก็รู้สึกแบบมันก็สนุกสนุกนี่แต่เขียนแบบนี้มันเขียนจริงๆมันได้ feel ดีนะแต่ลายมือผมมันจะไม่สวยก็ต้อง ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวก็มาสรุปเคสของวันนี้นิดนึงนะว่าคือประเด็นวันนี้ที่อยากจะสื่อคืออะไรก็คือว่าประเด็นของวันนี้เลยนะครับหลายท่านอาจจะเคยเข้าใจว่าเวลาไปดูงบการเงินเนี่ยและเห็นกำไรสะสมเยอะบอกว่าเงินสดเยอะคำตอบคือไม่จริงนะไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะครับเงินก็คือเงินกำไรสะสมก็คือกำไรสะสมนะครับกำไรสะสมเนี่ยเกิดจากที่กิจการเนี่ยทำธุรกิจแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่เนี่ยสะสมไว้ในกิจการนะครับ กำไรสะสมเนี่ยสามารถเพิ่มได้จาก1ก็คือ มีทำธุรกิจแล้วกำไรสะสมเข้ามาใช่ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ย ในทางกลับกันเนี่ยใน2ฝั่งเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเรามีกำไรสะสมเพิ่มถูกต้องไหมทุนเราเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งคือเงินของเราก็เพิ่มเช่นเดียวกันแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยพอเงินมันได้เข้ามาเนี่ยมันก็จะไปใช้ ถูกต้องไหมมันก็จะกระจายมาไม่ว่าจะเป็นสินค้าคงเหลือที่ดินในคลังอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะกระจายลงมาดังนั้นเนี่ยเงินสดเนี่ยมันถูกเปลี่ยนรูปไปแล้วนะครับเงินสดเนี่ยถูกเปลี่ยนรูปไปแล้วไปอยู่ในพวกนี้ก็คือสินทรัพย์ ดังนั้นเนี่ยกำไรสะสมเนี่ยมันถึงไม่ใช่เงินสดนั่นเองนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งสำคัญเลยคือว่าอยากรู้ว่าเงินสดเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับให้ไปดูฝั่งในงบดุลก่อนนะก็คืองบแสดงฐานะการเงินไปดูฝั่งสินทรัพย์นะครับฝั่งสินทรัพย์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะดู2บรรทัดคือบรรทัดแรกเงินสดเนี่ยคือเงินสดจริงๆชัวร์ๆนะครับอีกบรรทัดหนึ่งก็คือเงินลงทุนระยะสั้นนะครับซึ่งเงินลงทุนระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คือการที่กิจการเนี่ยมีเงินเหลืออยู่สามารถเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้นะไปลงทุนอย่างอื่นได้นั่นเองนะครับก็หลักการคือไปดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินดูความเสี่ยงว่าเขาไปลงทุนอะไรนะครับโดยปกติหลายๆบริษัทนะครับ 99% แทบจะไม่ค่อยเสี่ยงอยู่แล้วนะครับไปฝากประจำนะลงทุนกองทุนพันธบัตรนะครับก็โอเคพวกนี้ก็ถือว่าความเสี่ยงน้อยนะครับ โอเคมีคำถามอะไรไหมเอ่ยนะครับถ้าไม่มีแล้วผมก็จะได้ลองปิดไลฟ์แล้วก็ สามารถรับชมได้ในทาง YouTube นะครับส่วนท่านที่รับชมทาง YouTube ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากช่วยคอมเมนต์นิดนึงว่าชอบการเขียนแบบนี้ไหมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งทำครั้งแรกนะครับเพิ่งไปซื้อมาเลยวันนี้นะฮะ ช่วยกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของ Flip Chart ผมหน่อยนะบอกเลยว่าราคาไม่ถูกเลยตอนแรกผมนึกว่าไม่กี่บาทนะพอไปซื้อเสร็จโอ้โหแพงใช้ได้เลยนะแต่ด้วยความอยากได้ฮะอยากเอาลองมาเขียนดูนะฮะอ่ะจัดไปนะครับ โอเคหรือว่าลองเดาเล่นๆก็ได้ฮะว่าราคาเท่าไหร่นะครับอาจารย์พืชบอกมา 2,000 บวกๆผมบอกเลยว่ามากกว่านั้นอีกนะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วหากมีคำถามอะไรเนี่ยนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้คงไปแล้วนะครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ อ๋อพอดีมีคำถามมาพอดีเลยนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ มีคำถามบอกว่าส่วนแบ่งกำไรกับกำไรเบ็ดเสร็จของกิจการในงบกิจการต้องดูอันไหนเป็นหลัก อ๋อคำถามนี้ดีขออนุญาต <laughs> อย่าเพิ่งปิด YouTube นะพอดีมีคำถามพอดีคนที่ดูในทาง YouTube ก็พอดีมีคำถามจากทาง Facebook ก็บอกว่า ส่วนแบ่งกำไรที่ผมเล่าก่อนว่าอ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้แถมเลยนะครับก็คือว่า กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จโอเคนะครับคราวนี้ในงบกำไรขาดทุนอันนี้แถมอีกนิดนึงนะฮะในงบกำไรขาดทุน นะครับงบกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับเราก็จะมีตั้งแต่รายได้นะครับค่าใช้จ่าย แล้วก็ ลบกันมาเนี่ยนะครับมันก็จะเหลือเป็นกำไร โอเคเนาะมันก็เหลือเป็นกำไรนะครับอันนี้ในแง่ของเบสิกก่อนนะครับแต่กำไรตรงนี้ก็คือเป็นกำไรที่แบบ เรา report ออกมาก็คือรายงานออกมา ว่าได้กำไรเท่าไหร่ในเว็บไซต์นะครับ โอเคนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีบรรทัดต่อจากนั้นลงมาอีกนะครับเขาเรียกว่ากำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะเขาเรียกว่ากำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ โอเคนะครับ กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จคืออะไรนะคำถามนะครับคำถามมาเลยนะ คำถามกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จคืออะไรนะครับ กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยมันมักจะเกิดจากในเคสกรณีเอาแบบภาษาบ้านๆเลยนะเอาแบบง่ายๆเลยนะคือในเคสที่ว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นจริง มันยังไม่สามารถลงกำไร บรรทัดสุทธิได้นะครับตรงนี้คือกำไรคล้ายๆกำไรสุทธินะครับ ขออนุญาตใช้สีน้ำเงินดีกว่าคือกำไรสุทธิเนี่ยยังลงไม่ได้นะครับอันนี้ที่เราจะรู้จักกันคือในกำไรสุทธิ นะครับคือไอ้กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นตรงนี้มันจะยังลงกำไรสุทธิไม่ได้คำถามคือเช่นในกรณีไหนบ้าง กรณีเกิดเช่นสมมติเอาง่ายๆเหมือนเราอะเราซื้อหุ้น ในพอร์ตเนี่ยนะครับราคาหุ้นมันขึ้นจากหุ้นแล้วกันเราเคยซื้อมา10 บาทนะครับเราเคยซื้อหุ้นมาราคา10 บาท นะหุ้นนะ เคยซื้อมา10 บาทแล้วตอนนี้มันขึ้นไป12 บาทนะครับเรากำไรละ กำไรอยู่2 บาทนะครับคำถามคือขายหรือยังคำถามคือขายหรือยังคำตอบคือยังไม่ได้ขาย พอยังไม่ได้ขายเสร็จปุ๊บนะครับไอ้กำไรตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่ เราอะเสมือนว่าเรามีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจาก10 บาทมาเป็น12 บาทนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยลงกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จให้ดูก่อนนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเอาภาษาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆเลยนะกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยคือกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับไว้เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่บรรทัดนี้นะครับแต่ต้องคอมเมนต์นิดนึงคือหลังๆเนี่ยมาตรฐานบัญชีมันเยอะขึ้นมันละเอียดซับซ้อนมากขึ้นดังนั้นเนี่ยจะมีเช่นรายการนี้จะลงหรือไม่ลงอันนี้ต้องไปอ่านในหมายเหตุประกอบงบการเงินอีกทีนึง ดังนั้นผมให้สรุปนะครับจากคุณ PJ Stock นะครับให้ข้อสรุปเลยก็คือว่า เวลาเราดูเนี่ยกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ย ถ้าดูรู้เรื่อง ก็ดูแต่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วงงคำตอบเลยผ่านไปได้นะครับคำตอบคือผ่านได้ไม่ต้องไปดูมันก็ได้ฮะผ่านไปก่อนได้เลยนะไปดูกำไรบรรทัดสุทธิดีกว่า และมีคำถามนึงก็คือว่า ส่วนแบ่งกำไรคำถามคือส่วนแบ่งกำไรคืออะไรนะครับ ในบางครั้งเนี่ยมันมีงบของบริษัทงบรวมนะเขาเรียกว่างบรวมนะวันนี้อธิบายเยอะเลยนะมันจะมีอีกคำหนึ่งคำว่างบรวมขออนุญาตแทรกตรงนี้แล้วกัน นะครับงบรวมเนี่ยเกิดจากอะไรนะฮะงบรวมเกิดจากที่บริษัทแม่และลูก อุ้ยเขียนผิดแม่บวกลูกนะครับ เอามารวมกันนะไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ โอเคเอาคิดว่าผมอ่านให้ดูให้ฟังแล้วกันครับ มันจะมีงบรวมคือแม่และลูกอะรวมกัน แต่ปัญหาคือว่าเราอะในฐานะบริษัทแม่นะครับไม่ได้ถือบริษัทลูกทั้ง 100% ดังนั้นเนี่ยเวลาทำงบรวมเนี่ยมันจะเอาทั้งแม่และลูกอะมากองรวมกันก่อน 100% แล้วเขาก็จะแบ่งให้ว่าเป็นของเราจริงๆเท่าไหร่และไม่ใช่ของเราจริงๆเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้กำไรที่เราเห็นในเว็บไซต์ต่างๆหรือที่ประกาศต่างๆเนี่ยที่เขาประกาศสรุปกำไรให้เนี่ยมันเป็นส่วนแบ่งของบริษัทใหญ่เวลาไปอ่านฮะอย่าดูผิดบรรทัดนะเวลาเราเจอกำไรสุทธิเนี่ย จะยังไม่ใช่ของเรา เราต้องไปดูที่เขาแบ่งนะครับ แบ่งเป็นของบริษัทใหญ่เนี่ยจะเป็นของเราแน่ๆนะครับโอเคนะครับตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคคุณ PJ Stock ขอบคุณมากค่ะเคลียร์แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็หากมีคำถามอะไรก็ถ้าเกิดไม่ทันในไลฟ์นี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบ flip chart ไหมหรือว่าผมเขียนตัวเล็กไปไหมมองเห็นไหมนะครับผมไม่แน่ใจว่าใน YouTube จะมองเห็นไหมนะครับผมไม่แน่ใจตัวเล็กไปไหมนะครับ โอเค หากมีคำถามอะไรเนี่ยก็สงสัยตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์ไว้เลยนะครับผม จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ คุณเกียงปะฮะบอกว่าชอบมากเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ โอเค สรุปนิดหนึ่งนะ หากใคร มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หากใครชอบช่องนี้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงนะ ก็จะมีของขวัญแถมให้อยู่ 2 ชิ้นนะครับ ลองกดดูแล้วกันนะว่ามีอะไรนะครับ หรือว่าหากสนใจนะคอร์สหุ้น VI สำหรับมือใหม่เนี่ยก็สามารถทักมาที่ทางไลน์ได้เลยนะ ตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่นะครับ โอเคนะครับ น่าจะเคลียร์คำถามเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไม่มีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ แล้วเจอกันใน คลิปถัดไปนะครับ วันนี้คงไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ